สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เนาะ มา นึ่งข้าว นึ่งข้าวพี่น้อง ฝนก็ตกเด้อเดี๋ยวนี้ น้ำใส่หม้อ เมื่อวานนี้ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง เปียกหมดหลังบ้านนะ สาดเข้ามาเปียกหมดเลย เปียกทั่วกันไปหมด อยู่หม่องนำเตียงก็เปียก ฝนมันผาเข้ามาเนาะ ฝนตกเด้อมื้อนี้ ตกแต่เช้าเลยนะ น้องบีกะกำลังนึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าว นึ่งข้าว เดี๋ยวจะไปเซอะข้าวใส่หวด เนี่ย หลังจากเราเซอะข้าวเรียบร้อย ใส่ข้าวเย็น ไอ้ข้าวสารพี่น้อง เดี๋ยวน้องบีจะไปจกข้าวเย็นมาใส่บัดนี้เนาะ ฟ้าก็ครึ้ม มืดครึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะ น่าจะตกหมดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ ตกหมดมื้อแน่นอน รินเซาะแซะเซาะแซะอยู่เนาะ เก็บบรรยากาศนึ่งข้าวยามมื้อเช้าฝนตกรินมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลาไปก่อนเนาะ คลิปสั้นพี่น้องมื้อนี้ ไป กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า